ตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามเจ็ดสารวัตรใหญ่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดราชบุรีเรื่องการตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดราชบุรี วันนี้ผมก็ได้รับคำสั่งมอบหมายจากพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบตร นะครับให้มาตรวจเยี่ยม และก็ให้คำแนะนำในเรื่องมาตรการการป้องกันโควิดเรื่องการป้องกันการลักลอบหนีเข้าเมือง นะครับวันนี้ผมก็มากับท่านวิชาการกฎหมายนะครับ ซึ่งจะให้ความรู้ด้านกฎหมายพลตำรวจโทสุรพงษ์ชัยจันทร์ แล้วก็เจเลพลตำรวจตรีนิพนธ์รัตนสิริแสงโชตินะครับ พร้อมทีมงานก็ได้มาตรวจเยี่ยมก็ขอบคุณในความพร้อมนะครับของ ตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งผมก็เคยเป็นผู้บัญชาการก็ถือว่าเยี่ยมลูกน้องเก่า และตม.ราชบุรีนะครับ ก็สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนั้น นะครับประเทศไทยแล้วเราเกิดตั้งแต่มกราปีที่แล้ว แต่รอบแรกก็ไม่เท่าไหร่แต่ระลอกสองนั้นเกิดจากการลักลอบหนีเข้าเมือง แพร่ระบาดจากชาวต่างด้าวที่ มหาชัยก่อน แล้วก็ลุกลามไปยังบ่อนการพนันที่ทางภาคตะวันออก นะครับทำให้สังคมนั้นเคลือบแคลง ในเรื่องการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจเรา นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้นโยบาย ให้ตำรวจแห่งชาตินั้นดำเนินการกวาดขัน ทั้งบ่อนการพนันทั้งแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะ ที่รัฐบาลมีมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ที่ให้ต่างชาตินั้นที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไม่มีการติดเชื้อนั้นขึ้นมาจดทะเบียน นะครับเพื่อมาดำเนินการให้มันถูกต้องแล้วก็คัดกรองโรคเพื่อจะได้ค้นหาผู้ที่ติดเชื้อ ก็เป็นช่องว่างที่จะทำให้ คนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะพม่า พยายามที่จะลักลอบหลบหนีเข้ามาเพื่อ เข้ามา ถูกต้องเพื่อจดทะเบียน